คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิธิดาศิวะเกื้อค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะ รายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ หรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะ รายการของเราค่ะสามารถรับชมและรับฟังได้ สาม ช่องทางค่ะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ สามารถรับฟังค่ะ ได้ทางสถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ทุกๆวันจันทร์ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ช่องทางที่สองทางไหนคะพี่ตุ้มคะ
Facebook ค่ะ
ค่ะ ก็คือ Facebook ของ TICA Corporation หรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio นะคะ ก็คือจะเป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะรับชมกันย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางที่สามค่ะ ท่านก็จะสามารถติดตามเราได้ทางพอดแคสต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะ เพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลก ชื่อเดียวกับรายการเราเลยนะคะพี่ตุ้ม
ค่ะ
ท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกตอนเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะก็เป็นตอนที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เราสองคนต้องถือโอกาส
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมรายการของ TICA พัฒนาทั่วโลกมาโดยตลอดเลยนะคะ เทปนี้เป็นเทปแรกก็อยากจะคืนความสุขให้กับท่านผู้ชมนะคะว่า ในการทำงานของเราค่ะ ตลอดระยะเวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราก็ได้มีการออกอากาศกันทุกๆทุกๆวันจันทร์เลย ก็คือ หนึ่ง ปีมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ รายการของเราก็มีครบทุกๆสัปดาห์เลย แต่เวลาเอามาย้อนหลังเนี่ยก็ช้าบ้างเร็วบ้าง
ค่ะ
<laughs> แล้วแต่ความขยันหมั่นเพียรของผู้ดำเนินรายการนะคะ แล้วก็จากการที่เราได้มีการรวบรวมการทำรายการของเรามาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ก็พบว่าเราได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งก็เป็นงานของของพี่ตุ้มของพี่วิธิดาที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราไปเผยแพร่ในต่างประเทศนะคะ
ในต่างประเทศ ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้านับดูแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเนาะ เราสองคนเจอกันบ่อยมากเลย <laughs> จริงๆแล้วชีวิตประจำวันก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ยังต้องมาทำรายรายการด้วยกันอีกนะคะค่ะ ทีนี้ก็อยากจะให้พี่ตุ้มเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ การเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศที่เป็นบทบาทหน้าที่ของทางกองกลุ่มงานความร่วมมือกลุ่มงานเผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศเนี่ยมีภารกิจอะไรยังไงบ้างคะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังค่ะ
ค่ะ รูปแบบ ที่เราเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศเนี่ยมีด้วยกันหลายรูปแบบ รูปแบบแรกนะคะเป็นเรื่องการพัฒนาบุคลากร
ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะประกอบด้วยการจัดการให้ทุนฝึกอบรมประจำปีระยะสั้น หรือที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Annual International Training Courses หรือเรียกย่อๆว่า เอ ไอ ที ซี นะคะ
ค่ะ
เราก็มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อืม เพราะว่าในในแง่ของการทำ เอ ไอ ที ซี เนี่ยก็จะมีหนึ่งในหกธีมที่เป็นธีมเกี่ยวกับเรื่องขอ่
ใช
งเอ่อเป็นธีมของ เอส อี พี ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องการให้ทุนการศึกษาระยะยาว
อืม
ก็ที่เรียกว่า Thailand International Postgraduate Program หรือเรียกว่า
ค่ะ
ที ไอ พี พี ก็เป็นทุนประจำปีเหมือนกัน ก็มีเป็นธีมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
อืม ค่ะ ถือว่าเป็นธีมสำคัญแล้วก็ธีมหลักเลยเนาะ เพราะว่าเรามองว่าคนคือเป้าหมายสำคัญในการพัฒนา
ใช่ พัฒนาประเทศ
เอ่อเกี่ยวกับประเทศด้วยแล้วก็เป็นการพัฒนาเขาเรียกว่าเป้าหมายสุดท้ายของการเอ่อของการพัฒนาคนก็คือการพัฒนาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะก็คือเราจะเริ่มจากการพัฒนาคนก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ และอีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องการทำโครงการนะคะ ก็มีเป็นโครงการที่เป็นการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศนะคะ
อืม ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีศูนย์เรียนรู้แล้วก็อีกอันนึงอีกรูปแบบหนึ่ง
แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็น ชุมชนต้นแบบ
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเผยแพร่ไปแล้วกี่ประเทศนะคะพี่ตุ้มที่เรามีเอ่อโครงการอยู่อะค่ะ
ประมาณ สิบห้า ประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาโดยเอ่อ
โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินโครงการนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วนอกจากนี้เราก็ยังมีการจัดนิทรรศการในที่ต่างๆนะคะ ในปีนี้เราจัดในประเทศไทย
อืม
ก็หลายครั้งอย่างเช่นในงาน TICA Connect
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราจัดที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ แล้วเราก็ได้จัดนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ด้วยอะค่ะ
ค่ะ จำได้ว่าเราเคยไปจัดที่เวียดนามด้วย ตอนนั้นที่มีในเรื่องของสามทศวรรษเนาะ
ใช่ ใช่
สามทศวรรษของการเขาเรียกว่าอะไรอะสามทศวรรษของการเรียนการสอนภาษาไทยในเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นก็มีทั้งไปทำจัดทำนิทรรศการแล้วก็ไปเปิด
ห้องนิทรรศการ
อืมอันนั้น
เศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ใช่แล้วก็ทำ TICA พัฒนาทั่วโลกไปแล้วในตอนนั้นนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นการจัดนิทรรศการในการประชุมประจำปี เอส แคป สมัยที่ เจ็ดสิบเก้า อะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีผู้แทนจากประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกเนี่ยมาเข้าร่วมการประชุมวันนี้เราก็ได้ไปจัดนิทรรศการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในประเทศไหนบ้าง
อืม อืม
ในโครงการอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อืม นอกจากนี้ก็ยังพาเขาไปดูงานด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่รูปแบบหนึ่งเราก็จัดการศึกษาดูงาน
อืม
ให้ให้ให้ต่างชาตินะคะ แล้วก็คนไทยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็อันอันแรกที่จัดไปก็คือจัดดูงานให้กับผู้แทนประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกที่เข้าร่วมการประชุม
อืม
เอส แคป สมัยสามัญสมัยที่ เจ็ดสิบเก้า เนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปดูงานที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ จังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ
ค่ะอืมและนอกจากนี้ก็ยังมีเขียนบทความด้วยเป็น่การเผยแพร่ในลักษณะของเป็นข้อเขียนสิ่งตีพิมพ์นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่างานที่ของ TICA เราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้มีการส่งเขาเรียกว่า roll up ใช่ไหมคะไปให้ทางต่างประเทศในการเผย่แพร่ด้วยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราส่งไปที่ไหนบ้างแล้วอะคะ
บังคลาเทศแล้วก็เบนินนะคะ
อืมก็คือเอาไปเผยเบนินนี่จะต้องเป็นเป็นภาษาอะไรคะฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษไปเลย
ภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะแล้วก็บังคลาเทศก็เป็นภาษาอังกฤษพี่ตุ้มก็ไปบังคลาเทศมาด้วยใช่ไหมคะเขาได้ไปทำอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปบรรยายเรื่องการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาค่ะ
อืมให้ให้ใครฟังคะ
ให้กับผู้แทนจากประเทศสมาชิก เซอร์แดป นะคะ ก็คือ The Center on Integrated Rural Development for Asia
อืม
and the Pacific ซึ่งสำนักงานของ เซอร์แดป เนี่ยตั้งอยู่ที่บังคลาเทศนะคะ ได้จัดฝึกอบรมประจำปีเกี่ยวกับการพัฒนาชนบท แล้วก็ได้เชิญผู้แทนกรมให้ไปบรรยายในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาค่ะ
อืมอันนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งบทบาทของ TICA เราเนาะในการที่เราได้ไปเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศค่ะนอกจากนี้ก็มีอย่างที่บอกก็คือเป็นสิ่งพิมพ์ก็อย่างที่เราเห็นในสื่อมวลชนที่ได้มีการสัมภาษณ์ท่านอธิบดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องที่เราไปที่เวียดนามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราไปที่ไหนบ้างอะไรยังไงแล้วก็อีกอันนึงก็คือเวลาที่เราเผยแพร่ใน Facebook ของกรมแล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือไปที่ไบเทค
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะอันนั้นไปทำอะไรอะคะพี่ตุ้ม
ก็คือเราไปจัดร่วมจัดนิทรรศการนะคะ ในงาน Thailand Friendly Design สองพันยี่สิบสาม อะนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นงานเกี่ยวกับผู้พิการนะคะ
ค่ะ
เอ่อ คือเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ยัง ใช้ในการดำเนินโครงการในโครงการที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้พิการนะคะ
อืมก็คือเราก็เอาหลักของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมา
บริหารจัดการโครงการค่ะ
ค่ะก็คือก็ยังเป็นสามห่วงสองเงื่อนไขในการใช้ในการที่ว่าในหนึ่งโครงการนั้นน่ะเราการที่เราจะพิจารณาว่าเราจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเนี่ยเราก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการพิจารณาด้วยเหมือนกัน
ใช่คือการมีความรู้
ค่ะ
มีคุณธรรมอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใน ในการดำเนินโครงการนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนกันที่ทาง TICA พัฒนาทั่วโลกก็เคยได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเด็กพิการด้วยเหมือนกัน
ใช
ค่ะก็จะมีอยู่สามประเทศก็จะมีมาลดีฟมีที่ลาวแล้วก็มีที่เมียนมาแต่ว่าตอนนี้โครงการที่เราเสร็จไปแล้วก็จะมีที่
่ ค่ะ ค่ะ
เมียนมาแล้วเอ้ยโทษทีค่ะก็มีที่ลาวกับที่มาลดีฟสองที่ซึ่งการที่เราจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่าเราอ่ะมีความพร้อมในเรื่องที่เขามีความต้องการหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเราใช้หลักสามห่วงสองเงื่อนไขเหมือนกันว่า
ลาว ค่ะค่ะ ใช่ ใช่หลักการมีเหตุผลนะคะ ในการพิจารณา
อืมแล้วมีงบประมาณเพียงพอไหมที่จะทำ
ใช
ถ้าเรามีง่บจำนวนจำกัดเราจะปรับรูปแบบกิจกรรมเรายังไงอันนี้ก็ถือว่าเป็นใช้หลักปรัชญาด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็นอกจากโครงการเด็กพิเศษแล้วเนี่ยที่เราเอาไปทำก็คือเหมือนกับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะ <laughs> แล้วก็มีเรื่องขาเทียมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะที่เราเอาไปเผยแพร่ขาเทียมก็มีทั้งในบูรุนดี
ค่ะ
แล้วก็มีใน
เซเนกัล
เซเนกัลนะคะโอ้ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันเลยแต่ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือเราก็เคยทำ
ค่ะ
TICA พัฒนาทั่วโลกมาแล้วทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเด็กพิเศษที่ลาวก็ไปเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งตอนไปตอนนั้นอายุก็แบบแปลกใจมากเลยทำไมเราต้องไปร่วมมือกับสวนดุสิตอ่ะ
อืม
พอไปฟังแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้เรามาถูกทางเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยที่รับเด็กพิเศษหรือว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะเข้ามาเขาเรียกว่าทำการเรียนร่วมกันกับทาง
เรียนร่วม เด็กปกติ
เด็กปกติค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเรามาถูกทางเลยแล้วก็ในตอนนั้นเราก็ทำไปทั้งหมดประมาณสี่ตอนเกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิเศษที่สปป.ลาวแล้วก็ที่เราทำเป็นประจำบ่อยๆมากเลยก็คือที่มาลดีฟตอนนั้นก็จะสัมภาษณ์น้องอิงที่แบบมีการทำออนไลน์เพราะตอนนั้นเนี่ยพอช่วงโควิดเราก็ทำออนไลน์แล้วก็พอถึงช่วงที่เริ่มเปิดประเทศได้ก็เราก็เชิญให้เขาเข้ามาดูงานที่ประเทศไทยเราก็ก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยเราก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเราก็มีศักยภาพในการเผยแพร่แนวปฏิบัติที่ดีของเอ่อประเทศไทยเราในเรื่องของการดูแลคนพิการเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอาชีพให้กับคนพิการที่ศูนย์
ค่ะ
เอ พี ซี ดี ตอนนั้นเราคุยกันถึงขั้นว่าแบบศูนย์
ค่ะ
เอ พี ซี ดี ก็น่าจะเป็นเหมือนกับศูนย์เรียนรู้ที่เป็นศูนย์ที่เราสามารถที่จะแบบใครอยากจะรู้ว่าคนพิการเนี่ยเมื่อมีความรู้แล้วเนี่ยในการสร้างอาชีพจะต้องทำอย่างไรเราก็พาเขาไปดูที่ เอ พี ซี ดี ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ในเทปตอนท้ายๆคือเราก็ได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ที่เขาเรียกว่าอาจารย์เล็กที่มสวก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเกี่ยวกับเรื่องว่าแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตรอาจารย์เขามองอะไรยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นอีกสองอย่างที่สองเขาเรียกว่าเราเรียกว่าเป็นซีรีส์
ค่ะ ค่ะ
ที่ TICA เราเออที่ TICA พัฒนาทั่วโลกเนี่ยก็ได้ดำเนินการหรือว่าได้ได้ทำรายการตรงนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ในตอนนั้นที่ไปเวียดนามกับพี่ตุ้ม
ออกอากาศไป ค่ะ
เราก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องเป็นอีกสองซีรีส์เนาะสองตอนที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำที่เราไปที่เบนแจที่ที่เราไปสำรวจพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เวียดนามอะนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ที่เราไปเปิดห้องนิทรรศการที่เวียดนามอันนี้ก็
ค่ะค่ะ
TICA พัฒนาทั่วโลกเราก็ได้ทำแล้วนะคะแล้วก็ตอนท้ายๆเนี่ยเราก็ยังค่อยติ่งกันว่าแบบพี่ตุ้มจะไปเวียดนาม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ข้างหน้านี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นของฝากมาจากเวียดนามที่พี่ตุ้มอยากจะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าตอบแทนท่านผู้ชมด้วยเนาะที่ช่วยติดตามชม TICA พัฒนาทั่วโลก
แล้วก็ให้เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง เอ่อ เอ่อ หนึ่งประเทศที่เราได้มีโอกาสได้ไปสัญจรนะคะ ก็ตอนนั้นก็ได้ไปกับน้องหญิงก็คือไปที่ภูฏาน
ค่ะ
ไปดูเกี่ยวกับเรื่องโครงการโอกอบ แล้วก็ไปดูว่าแบบ เออ เราก็ได้ยินได้ฟังมาตลอดเวลา แล้วก็อินเสิร์ตอยู่ตลอดเวลาก็สัมภาษณ์ทุกๆคนว่าแบบ เอ้ย โอ โอกอบที่ เอ่อ ภูฏานเป็นยังไงอย่างเงี้ย แล้วพอไปดูพื้นที่จริงก็ได้ไปเห็นถึงความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจริงๆ แล้วก็ในตอนนั้นกลับมาเนี่ยเราก็ได้ทำเป็นซีรีส์ออกมา เอ่อ ประมาณ หก ตอนได้ค่ะ แต่ที่แบบที่ยูชอบมากเลยคือแบบเขาเรียกว่า
อืม
สิบ ไฮไลท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโอกอบ คือถ้าเกิดทุกคนคิดถึงโอกอบจะคิดถึงอะไร ทีเนี้ยก็ได้ไปการสัมภาษณ์อาจารย์วชิรพงศ์
ค่ะ
ก็อาจารย์ก็จะเล่าให้ฟังว่า เออ หนึ่งถึงสิบ น่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องโอกอบน่ะมีอะไรยังไงบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบเลยก็คือ เอ่อ การที่อาจารย์วชิรพงศ์อะค่ะ ได้เล่าให้เราฟังถึง เอ่อ การที่เราน้อมนำหลักปรัชญาของสิบพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปประยุกต์ใช้ที่ภูฏานเนี่ย เรานำหลักปรัชญาสิบพอเพียงใน เราก็เรียกว่าหลักทรงงานใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
แล้วการส่งงานค่ะ
ค่ะ เราใช้หลักการทรงงาน หก หลักการทรงงานที่ไปประยุกต์ใช้ที่ เอ่อ ภูฏานเนี่ยมีหลักอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือฟังแล้วมีความรู้สึก เออ เป็นการอธิบายที่ง่าย ทำให้เราเข้าใจง่ายๆ แล้วก็คนที่ไม่ได้ลึกซึ้งในเรื่องแบบ ไม่ได้ทำงานแบบอย่างพี่ตุ้มที่ต้องไปเผยแพร่ต้องไปพูดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำให้คนที่แบบ เอ่อ ชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ยฟังแล้วมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าแต่ละหลักทรงงานเนี่ยก็เป็นการ เอ่อ น้อมนำอย่างไรไป ไปทำงานในโครงการนี้ด้วยนะคะ
ไม่ใช่
ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะไปฟังทางพอดแคสต์ก็ได้ แล้วก็ เอ่อ แปลงเป็นเสียงเข้าใส่ใน เอ่อ เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มของการ เอ่อ ทำพอดแคสต์ไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีซีรีส์อีกอันนึงที่เราได้ไปที่ลาว
ค่ะ
ลาวนี่รู้สึกจะไป สองสาม หน ไม่ว่าจะเป็นหลัก หลักเสาสอง เอ่อ ก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับศูนย์เรียนรู้ในประเทศไทยเราใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอส อี พี ที่ในสปป.ลาว แล้วก็ไปที่กสิกรรมดงคำช้าง
ค่ะ
ตอนนี้ครบรอบกี่ปีแล้วคะพี่ตุ้มกสิกรรมดง
ห้าปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ ตอนต้นปีที่แล้วเนี่ยพี่ตุ้มไปตอนที่ครบรอบห้าปีเนาะโอ้
ใช่
ตอนนั้นนี่
วิทยาลัยเขาก็ทำพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ครบรอบห้าปีค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็กำลังอยากจะเปลี่ยนเสริมเข้ามาในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่าสนใจยังคุยกันเลยว่าแบบอีกหน่อยอาจจะเป็นแหล่งเช็คอินที่ใหม่เนาะในสปป.
ใช่ใช่
ลาว ใครที่ไปเที่ยวที่ลาวก็ไปเช็คอินที่นั่นได้ แล้วก็ตอนนั้นมีทุ่งดอกทานตะวันสวยงามมาก ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้ก็คือทำเรื่องอัตตปือ เอส อีพี
ค่ะ
ที่อัตตปือที่ท่านนายกได้ไปมอบ
ส่งมอบ
ส่งมอบให้เชิงสัญลักษณ์
โครงการ ค่ะ
ตอนแรกก็เอ๊ะเชิงสัญลักษณ์เป็นอย่างไร เอ๊ะมันมีแต่รูปภาพแล้วข้างในเป็นยังไงก็เลยถือโอกาสมานั่งพูดคุยให้ฟังว่าในฐานเรียนรู้ต่างๆนานาเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ในแต่ละที่เนี่ยเรา เอ่อ หก หกศูนย์ เนี่ยก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเทปแรกเนาะก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่ตุ้มตั้งคำถามค่ะในส่วนของของฝากจากเวียดนามของพี่ตุ้มพี่ตุ้มอยากจะตั้งคำถามว่าอะไรดีคะ
คำถามที่หนึ่งนะคะ ก็อยากจะถามท่านผู้ชมนะคะ ว่า เอ่อ กรมเราเนี่ยได้เผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วกี่ประเทศค่ะ
โอ้โห
ง่ายไหมคะ
ง่ายอ่ะง่ายง่ายมากเลยใครฟังตั้งแต่ตอนต้นเนาะ
อยากแจกรางวัลค่ะเราอยากอยากแจกรางวัล
อ๋ออยากแจกแหมอยากแจกรางวัลจากเวียดนามใช่ไหมคะโอ้โอเคค่ะส่วนคำถามที่สองค่ะก็คือในตอนที่เราทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
TICA in ภูฏาน
ค่ะ
เราพูดถึงหลักหก หกหลักทรงงานที่โครงการได้น้อมนำหลักได้น้อมนำหลักทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปประยุกต์ใช้ที่ที่ภูฏานเนี่ยเราอยากจะทราบว่าหลักทรงงานที่สี่กับห้าคืออะไรนี่อันนี้ก็ง่ายนะถ้าใครเป็นแฟนรายการเราก็รู้อยู่แล้วเนาะค่ะแล้วคำถามที่สามค่ะค่ะ
ค่ะ โครงการ ก็อยากจะถามว่าท่านนายกได้ไปส่งมอบศูนย์เรียนรู้ในประเทศสปป.ลาวเนี่ย คือศูนย์เรียนรู้ที่ไหนคะ
โอ้โหง่ายอ่ะโหถ้าเกิดใครเป็นแฟนรายการเขาก็ตอบได้อยู่แล้วเนาะ
ก็เราอยากแจกรางวัลไงคะ
อ๋อ งั้นก็คือทุกท่านสามารถตอบได้ทั้งสามคำถามนะคะแล้วก็ตอบได้ทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราถ้ามีผู้ตอบในจำนวนหลายท่านเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากให้ท่านว่าคนไหนจะได้รางวัลอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ของรางวัลเรามีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากโครงการโอกอบของเราหรือว่าจะมีจากอันนี้จะเป็นชาของเวียดนามใช่ไหมคะ
เวียดนาม ค่ะ
อันนี้เป็นชาเกี่ยวกับไทเหวียนเป็นเป็นโครงการที่เราเข้าไปสนับสนุนใช่ไหมคะ
จังหวัดท้ายเหวียนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็น เป็น เป็นชาที่จังหวัดท้ายเหวียน เผอิญช่วงที่ไปเนี่ยมีงานเทศกาลชา ก็มีชาจากหลายๆที่ในทั้งในจังหวัดนะคะ
อืม
ก็เลยได้นำมาเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองชิมกันนะคะ ว่า
ค่ะ
รสชาติมันจะเหมือนหรือต่างกับชาในประเทศไทยอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามคำถามนะคะแล้วก็อาจจะตอบมานิดนึงว่าท่านรับฟังรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกทางช่องทางไหนนะคะว่าจะเป็น Facebook หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นพอดแคสต์เราก็อยากจะได้รับการตอบรับว่าเอ๊ะมีข้อเสนอแนะอะไรยังไงบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราจะต้องมีการปรับปรุงบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามคำถามนะคะเราจะไม่มีการบอกซ้ำนะว่าแต่ละคำถามคืออะไรยังไงนะคะก็ตอบได้ในช่องคอมเมนต์ของใน Facebook ของ TICA พัฒนาของของทาง Saranrom Radio หรือว่าจะเป็น Facebook ของ TICA ของ Corporation ของเราก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อวันนี้ก็เป็นเทปแรกก็ สบายๆ มาแบบเหมือนเป็นซานตาคลอส ยังไงพี่กรณ์นะซานตี้อะไรแบบแบบอยากแจก
แจกรางวัล
เพราะว่าหอบหิ้วมาจากเวียดนาม หอบหิ้วมาจากภูฏาน
ภูฏาน
หอบหิ้วมาจากลาว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็อยากจะเขาเรียกว่าตอบแทนท่านผู้ชมที่ได้ติดตามชมรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกมาโดยตลอดนะคะก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่หกแล้วล่ะค่ะที่เราได้ทำทำรายการมาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์บทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยได้พูดหลายๆหน บทบาทของเราก็คือสอง สองหลักสองเขาเรียกว่าสองแนวทางจริงๆเลยก็คือเชื่อมไทยสู่โลก
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือเชื่อมโลกสู่ไทย เชื่อมไทยสู่โลกก็คือการที่เราเอาแนวปฏิบัติที่ดีของไทยเราไปเผยแพร่ในต่างประเทศค่ะ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คือการที่ TICA เราค่ะ เชื่อมโลกสู่ไทยก็คือการที่เรายังมีคงความร่วมมือกับแหล่งคู่ร่วมมือเดิมของเรา ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าที่เรารู้จักในลักษณะในชื่อของ ยูเซด หรือว่าจะเป็น JICA หรือว่าจะเป็น KOICA เนี่ยค่ะเราก็ไปร่วมมือกับเขาเพื่อจะดึงเทคโนโลยีหรือว่าโน้ตฮาวของเขาเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
เขาเรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับคนไทยของเราอะนะคะในการที่เราเนี่ยจะได้เอาไปเผยแพร่ในประเทศที่สามต่อ ซึ่งเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลักษณะของการทำงานแบบไตรภาคีนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโลกสู่ไทย
ค่ะ ไทย
นะคะ ก็คือเอาจากทั่วโลกมาอยู่ในประเทศไทย เชื่อมไทยสู่โลกก็คือเรามีดีอะไรเราก็เอาไปเผยแพร่ในต่างประเทศนะคะค่ะโอ้วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเทปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเราก็คืนกำไรให้กับท่านผู้ชม หอบหิ้วมาจากต่างประเทศ โอ้โห จะบอกว่าแบบ กระเป๋านี้น้ำหนักเกินกันอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะตอบแทนทุกคนนะคะ ก็ถ้ายังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตอบคำถามในช่องคอมเมนต์ของเอ่อ Facebook อะนะคะ แล้วก็ ประมาณกลางเดือนมกราคม เราสองคนจะมามอบโชคให้ท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามีผู้ตอบได้เยอะเราก็จะมาจับฉลากร่วมกันหรือว่า เอ๊ะ อันนี้จะเป็นของใคร อันนั้นจะเป็นของใครนะคะ
ค่ะ
จำไว้นะคะว่ามีของรางวัลอะไรบ้าง เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวมีบางอย่างหายไปไม่ได้นะคะ อะไรอย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ พี่ตุ้มมีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอีกไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าในปีใหม่เนี้ยก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดตามรายการของเราต่อไปนะคะว่าเราจะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจหรือมีโครงการอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในต่างประเทศอะค่ะ
โหช่วยเพื่อนทำมาหากิน ค่ะ โดยเฉพาะที่เวียดนามเนาะ ได้ทราบข่าวว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
โปรเจกต์ก็เริ่มทยอยขับเคลื่อนไป และในขณะเดียวกันบางโปรเจกต์ก็เริ่มปิดโปรเจกต์ไป ที่ลาวก็น่าจะเปิดทั้งหกศูนย์ได้ครบหมดแล้วมั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ แอบ
ลองติดตาม
เก็บเป็นความลับไปก่อนนะคะ แล้วก็คอยติดตามต่อไปนะคะ ว่านอกจากลาวและเวียดนามแล้วเนี่ย เรายังมีประเทศอื่นอีกไหมที่เรากำลังจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเปิด เปิดโครงการของเราต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่เอาของรางวัลมาฝากให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ รีบๆตอบมานะคะ ก่อนวันที่สิบห้า เอ้ย ไม่เอา วันที่สิบห้ามกราคมเราจะจับรางวัลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะมี
ค่ะ
deadline ให้ก็คือหลังจากรายการเราออกในวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมแล้วเนี่ย ภายในวันศุกร์ วันศุกร์ที่ ห้า มกราคมเราก็คือจะปิดไม่ไม่
ปิดรับคำตอบ
ปิดรับคำตอบนะคะ แล้วก็ในเทปต่อไปหรือว่าในเทปประมาณช่วงกลางเดือนมกราค่ะ เราก็จะมาบอกว่าใครคือผู้ที่ได้รับของรางวัลที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะค่ะ วันนี้ค่ะ เวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกคงต้องหมดลงแล้วค่ะ แล้วก็มอบความสุขให้ท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกๆสัปดาห์เนาะทุกๆสัปดาห์ก็คือทุกๆวันจันทร์ค่ะ เราก็จะมีการออกอากาศทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเวลาเดิมก็คือ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หรือว่าใครอยากจะรับชมย้อนหลังก็ได้ ก็คือหลังจากที่ออกทางวิทยุไปแล้วเนี่ย เราก็จะเอาจากแทนที่จะได้ฟังแต่เสียง ก็จะมากลายเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างตอนนี้ก็เอามาขึ้นเขาเรียกว่ามาอัพอยู่ใน Facebook ของ TICA Corporation แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะ หรือว่าใครเบื่อหน้าของยุวดี หรือว่าพี่ตุ้มวิธิดาก็ไปรับฟังเสียง
ฟังแต่เสียง
<laughs> ก็สามารถรับฟังได้ทางพอดแคสต์นะคะ ตอนนี้สะดวกมากเลยสามารถรับฟังได้ทุกตอนเลย อาจจะ เข้าไปใส่เขาเรียกว่าอาจจะไปอัพในพอดแคสต์ช้านิดนึงก็แล้วแต่ว่าจังหวะเวลาที่เราจะสามารถที่จะดำเนินการได้นะคะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ตุ้มมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยในเทปแรกของเรานะคะค่ะ
ยินดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
วิธิดาศิวะเกื้อค่ะ
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ